สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ และสาระดีๆ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ สืบเนื่องมาจากผมเห็นเพื่อนๆหลายท่านที่มีการพูดคุยกันนะครับ ว่าเออเลี้ยงชวนชมมาตั้งนานทำไมถึงไม่มีดอกเลย คลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับเพื่อนๆ เทคนิคที่ผมจะเอานำมาฝากเพื่อนๆนะครับ มันเป็นน้ำยา เร่งดอกนะครับ ไอตัวนี้ครับชื่อของมันคืออัลฟาโอเมก้านะครับ หลักๆผมเลี้ยงชวนชมเนี่ยครับผมจะใช้สองตัวนี้ครับหลักๆมันจะเป็นขวดสีชมพูและสีเขียวนะครับซึ่งในวงการชวนชมเขาจะเรียกกันว่าคู่แฝดมหัศจรรย์นะครับ สีเขียวบำรุงพวกใบนะครับปรับสภาพให้ใบมันกลับมาสมบูรณ์ แต่ถ้าเป็นดอกต้องสีนี่เลยครับสีชมพูนะครับอัลฟาโอเมก้าที่ผมใช้ประจำนะครับเพื่อนๆวิธีใช้ของผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับเพื่อนๆผมก็จะใช้เนี่ยครับ ผมก็จะเทลงฝาเนี่ยครับ อัตราส่วนที่ผมใช้เนี่ยครับจะประมาณเนี่ยครับอันนี้ประมาณหนึ่งฝานะครับแล้วก็ผสมกับน้ำเนี่ยประมาณหนึ่งลิตรนะครับ แล้วผมก็จะเทลงไปผสมน้ำนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะครับผมวิธีใช้ของผมก็ไม่มีอะไรเลยครับเพื่อนๆผมก็จะฉีดนี่เข้าไปเลยครับฉีดเข้าไปในยอดใบเลยครับ ฉีดจนให้ชุ่มเลยครับ ฉีดทุกยอดใบเลยนะครับ เอาให้ชุ่มเลยก็ได้ครับ ผมว่าการฉีดเข้ายอดใบนี่มันดีนะครับเพื่อนๆมันเหมือนแบบ สารมันจะได้เข้าไปในต้นไม้ได้แบบเต็มๆนะครับอืม ผมว่ามันจะดีกว่าที่แบบเหมือนแบบเราไปล่าตั้งต้นนะครับอันเนี้ยมันมันมันจะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะผมว่าพอเราฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไปเหมือนแบบเข้าไปในแบบยอดใบเลยครับ เข้าไปถึงนะครับอืม อันนี้มันก็แล้วแต่เทคนิคของเพื่อนๆนะครับ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมฉีดเข้ายอดใบเลย รถต้นนี้ครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมใช้แล้วประมาณหนึ่งเดือนนะครับ มันเห็นผลชัดเจนมากครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย มันแทงดอกมาทุกช่อแทบจะทุกช่อเลยนะครับเนี่ยอืม อันนี้ก็หลังจากที่ผมได้ทำพ่นไปนะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับเนี่ย ผมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆมือใหม่ที่แบบว่าเออเป็นปัญหาที่แบบว่าเลี้ยงต้นไม้ไม่มีดอกนะครับ อืมด้วยสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับผมว่า ผมว่าถ้าไม้มันแดดดีๆรับแดดเต็มๆเนี้ยเดี๋ยวดอกมันก็มาครับแต่ผมว่าอันเนี้ยผมเอามาเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบเออเลี้ยงชวนชมยังไงยังไงดอกก็ไม่มานะครับ ผมว่าอันเนี้ยมันก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับเทคนิคง่ายๆแบบนี้ ผมว่าแค่เทคนิคแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้งานได้แล้วนะครับ ผมว่าอันเนี้ยผมว่ามันก็เป็นสาระดีๆนะครับ มันลดปัญหาที่แบบ ว่าต้นไม้ของเพื่อนๆทำไมถึงไม่มีดอกนะครับ ผมคลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพื่อที่ว่าคลิปหน้าผมจะได้หาสาระดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกครั้งนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ